เราต้องศึกษา ในการลงทุนของเราให้เท่ากับ การเก็บเงินของเรา คนเก็บเงินมาสิบสองเดือน ยังไม่ได้ศึกษาเลยยังไม่ได้มีความรู้เลยยังไม่ได้มีทักษะเลยฟังเขาสามวันตัดสินใจลงทุนเลยถ้าลงทุนถูกที่โอเคค่ะไม่เป็นไรแต่ถ้าลงทุนผิดนี่แหละ แต่ถ้าลงทุนผิดพลาดนี่แหละ จบเลยแต่พอเห็นเขาแบบ ยังไม่ถึงเดือนเลยค่ะครู เขาบอกว่าแบบ เปิดแล้วจะรวยขายดีโดยที่เราไม่มีทักษะและเราไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับออนไลน์เลย ไปเปิดบินมาแสนห้า ขายยังไม่เป็น present ยังไม่ได้ สรรพคุณยังไม่รู้เลย เพจยังไม่เปิดเลย ไลฟ์สดยังไม่เป็นเลยถ้าพลาดต้องรับให้ได้
โอ้